รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รัก ในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น ตอนเช้านะครับตอนเช้าของวันพฤหัสนะครับ ที่31เดือนมีนาคม 2565นะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มีแดดนะครับมีแดดดีตอนเช้านะครับ ผมจะมาทำคลิปนะครับทำคลิปอาบน้ำนกให้พี่น้องเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มี นกตัวหนึ่งนะค้างไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับเพราะช่วงหน้าฝน ฝนตกไม่มีแดดอยู่หลายวันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้อาบน้ำที่นะครับนก ก็ผมจะมาทำคลิปอาบน้ำให้พี่น้องดูนะครับพี่น้องครับ ว่าก่อนเดี๋ยวผมจะ เอาเลี้ยงเข้าบ้านนะครับ ผมจะอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับนกจะเลยป้านะครับ ตอนนี้ก็ได้มาหลายวันแล้วนะครับแต่ผมแขวนในหน้าบ้านนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เอาเข้าไปในบ้าน นะครับรอเพื่อให้เขาอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วนะครับแล้วก็ ได้เลี้ยงนะครับตัวนี้ผมได้เรียกว่ามันเป็นนกเสียงใหญ่นะครับเป็นนก คล่องกูอ้อยนะครับพี่น้องครับแต่เสียงใหญ่ คู่เสียงใหญ่คันเสียงใหญ่ ทำมีอารมณ์ดีนะครับผมเลยจะเลี้ยงไว้นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ หน้าตานกตัวนี้นะครับ ผมจะอาบน้ำให้มันนะครับพี่น้องครับ ในอาบน้ำในสไตล์ของผมนะครับในสูตรของบังยาซีนนะครับ นี่นะครับ ดินนะครับนกตัวนี้ดิน เขาจะ เขาจะบินนะครับเขาจะบินเล่นลมห้างแตกนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นนกที่ขึ้นเร็วนะครับมันกำลังจะขึ้นนะครับพี่น้องผม อาบน้ำจะอาบน้ำไม้มันนะครับ เราต้องสังเกตด้วยนะครับพี่น้องครับนกตัวไหนแต่ดินนักๆนะครับเราต้องช่วยมันนะครับ อาบแล้วจะหลำจานนะครับตัวนี้นะครับผมอาบแล้วผมจะหลำจาน นะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับพี่น้องครับขั้นตอนการอาบน้ำนะครับ นะครับพี่น้องครับมาชม ขั้นตอนการอาบน้ำนะครับพี่น้องครับ เปิดน้ำใส่ก่อนนะครับพี่น้องน้ำใส่ตั้งมาเลย นะครับ นะครับผม จับออกมาจากกรงเลยครับ ปล่อยจับนะครับปล่อยจับเอาเบาๆนะครับหมายก็ ตัวเรานะครับ หมายก็ลุดนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับวิธีจับนกนะครับ นี่วิธีจับนกเลี้ยงนะครับพี่น้อง วิธีจับจะเลยก็คุ้มค่านะครับพี่น้องคุ้มค่า นี่การจับจะเลยนะครับ ซึ่งอีกแบบนึงก็คือจับแบบนี้นะครับนกเข้า จับแบบนี้มันจะนะครับ จับไปหายนะครับพี่น้องครับ นี่ครับวิธีจับจะเลยนะครับพี่น้องครับได้จัดไหมครับ หรือว่าจับแบบนี้นะครับ นี่ครับจับแต่ข้อปีกเขานะครับ เขาก็จะไม่ดิ้นนะครับพี่น้องครับ มาเลยอาบน้ำกันนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผมเปิดน้ำโรยแล้วนะครับ แต่เห็นไม่ชัดนะครับพี่น้องผมซูมมัน นะครับ เราตามค่าก็ก่อนนะครับพี่น้องครับเราตามค่า ตัดอ้างนะครับ ต้นตีลุดก็ลุดไปนะครับเดี๋ยวมันออกไปนะครับพี่น้องครับ ตามใต้ปีกอะไรก็ก่อนนะครับ นะครับ เราก็ลงไปตั้งนะครับพี่น้องครับ ไอ้วัวโผล่นะครับพี่น้องไอ้วัวโผล่ไอ้วัวจมนะครับ นะครับ ก็ลงไปเลยนะครับ ไอ้วัวโผล่ไปนะครับพี่น้องครับ เปียกกันหมดนะครับพี่น้อง ต้นเปียกนะครับ ในรถวัวก็นะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ยาสระผมของคนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจ่ายนี่นะครับ ค่อยๆลูบนะครับพี่น้องอย่าให้ขนเขาหลุดมากแรงนะครับ ไอ้ขนที่หลุดเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นไม่นะครับพี่น้องมันจะเป็นขนช่วยดี ขนเขาจะหลุดนะครับพี่น้อง จับรวบปีกก็ตั้งช่องข้างนะครับพี่น้องรวบไป นี่นะครับ รูปแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าขนก็ไม่ใช่ขนก็ไม่ได้รุดนะครับขนก็ไม่ได้รุดขนที่มันรุดก็คือขนที่มัน แก่แล้วมันเดี๋ยวก็มันออกไม่ครับพี่น้องครับ ตอนออกตัวนี้ยังไม่ได้ใต้ขนในตรงที่ ต้องเลือกในวันที่แดดดีๆนะครับพี่น้องครับ เลือกอาบน้ำในวันที่แดดดีๆนะครับ ถ้าแดด ถ้าวันไหนที่แดดไม่ดี หรือว่าเราอาบแล้วแดดเกิด ฝนจะมานะครับ หรือว่าจะขึ้นฝน อาบเสร็จแล้วนะครับก็ใจ ที่เป่าผมนะครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ใจที่เป่าผมของผู้หญิงนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับแต่ไฟเปิดอ่อนๆนะครับไฟอุ่น เอาไว้ก็แห้งเหมือนกันเลยนะครับเจ้าทองแดงเมื่อก่อนผมเคยทำนะครับผมเคยทำคลิปให้พี่น้องชมทิ้งแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันดีนะครับเจ้าทองแดง ไปอยู่กับพ่อนะครับผมก็ไปให้พ่อทำนกต่อเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เทน้ำเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับวิธีการล้างนะครับปล่อยน้ำไหลผ่านไปเลยนะครับ นะครับ ล้าง ยาสระผมบอกไว้หมดนะครับพี่น้องครับ แต่ก็จะไม่มีคราบปลาไม่มีกลิ่นปลานะครับพี่น้องครับ ตัวมัดตัวอะไรที่ตามเขามาก็หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อาบนะครับพี่น้องครับนกปลามาเราไม่ได้รู้ได้ว่ามันจะมี เงามีอะไรมั่ง มีเสียงอยาก เอาคลิปด้วยนะครับพี่น้องครับมันจะลงคลิปด้วย หมาอ้อนหมาเอาอยู่ข้างบ้านนะครับ นี่นะครับล้างให้หมดเลยนะครับพี่น้องครับ ล้างยาสระผมบอกให้หมดนะครับ คนก็จะฟูสวยนะครับพี่น้องทีนี้คนก็จะฟูจะ คนจะสวยนะครับนกผมต้น คนสวยติดตัวนะครับ นี่นะครับ เนี่ยไม่มีแล้วนะครับพี่น้องครับ รูปแรกนะครับถ้ามันยังลื่นๆนะครับแสดงว่ามันยังมี น้ำยาเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตามผม มันต้องคนนะครับมันกับต้องคนเลย คนที่ลุดไปมันลุดไปนะครับพี่น้องอย่าไปเสียดายนะครับ แต่นกจะหนิงมาเดิมนะครับพี่น้องนกจะหนิงไว้นะครับขึ้นไว้ ลองทำแล่ได้นะครับ โอเคเลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับจะมาประมาณนี้นะครับ แต่ก็เจ็ดตัวให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับผ้าเจ็ดตัวก่อนนะครับ เจ็ดตัวให้ด้วยนะครับพี่น้อง สับ เอาน้ำออก เหมือนกับ คล้ายๆกับเราอาบน้ำ สุนัขอาบน้ำแมวอาบน้ำอะไรแบบนั้นนะครับเหมือนกัน อาบน้ำไก่ นี่นะครับน้ำ เอาผ้าตีตับน้ำนะครับพี่น้องครับ ก็ไอ้ก็สลัดปีก คนก็จะไม่ลุดนะครับพี่น้องไม่ลุด เราทำไม่ยาบนะครับเราต้องเนี่ยทำยาบยาบนะครับพี่น้องครับ ก็จะ สั้นเลยตักปักเดี๋ยวก็เขาให้ครับพี่น้องนี่วันนี้ผมจะไม่เป่านะครับผมจะไม่เป่า ขนนะครับผมจะปล่อยเองนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ที่เป่าที่ใจเครื่องเป่าผมก็คือในวันที่แดดไม่ดีนะครับเราอัพไปแล้วหรือว่าเราอัพไปแล้วเมื่อ เกิด มืดฝนขึ้นมานะครับเราก็ต้องจ่ายแต่เป่า เพื่อช่วยเขาอบอุ่นเร็วนะครับนี่ก็มีแดดดีนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้กรงตากแดดเห็นนี้ครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ ตากแดดก็ไว้นะครับ ก็อาจจะเน่าเน่านะครับพี่น้องแต่ว่าก็แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวตกแดดเดี๋ยวก็กลับปกติคนก็จะช่วยว่าเดิมนะครับพี่น้องครับ คนก็จะฟูช่วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้องครับ มาทำคลิปอาบน้ำนกให้พี่น้องได้ชมนะครับ ขั้นตอนการเอานกเข้ากรงนะครับครับผม การที่จะเลี้ยงนกสักตัวนะครับต้องทำแบบไหนนะครับนกจะเลยป่านะครับ ผมเคยทำคลิปไปครั้งแล้วนะครับตอน นั้นผมอาบน้ำเจ้าตองแดงนะครับผมได้นกสีอิด เจ้าตองแดงนะครับตัวนี้เป็นนกต่อไปแล้วนะครับดูสะเดานะครับเดี๋ยวผมก็ทำคลิปให้ชมไปแล้วผมกลับบ้านนะครับ เจ้าตองแดงนะครับถ้าพี่น้องจำได้นกจะเลยตัวตีรู้สึกว่าจะตัวตี15นะครับ ของเจ้าพนามนะครับผมต่อได้ในบางเรียน เป็นนกสีอิดนะครับเป็นนกคูอ่างนะครับนกคูเดียวคูอ่างนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อนะครับครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซีนนกเล่นใต้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบังยาซีนนกเล่นใต้ด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเลี้ยงนกต่อนกเข้าให้พี่น้องได้ชมต่อไปนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ